สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเจมส์ณัฐกุลทีมงานขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามารับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ จะติดถนนคอนกรีตนะครับ ที่ดินเป็นที่สวนเป็นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ เหมาะแก่การสร้างบ้านทำสวนเกษตรนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ตำบลตลาดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตำบลตลาดก็จะอยู่ติดกับเขตตำบลจอหอนะครับตำบลบ้านเกาะนะครับผม ก็จะอยู่ใกล้กับ สี่แยกไฟแดงจอหอนะครับ ก็ประมาณ สี่กิโลนะครับ ประมาณ สี่กิโลเศษๆนะครับผม และอยู่ใกล้ถนนมิตรภาพสายสองนะครับ เพียง สองจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ใกล้ตลาดสดแม่สมบูรณ์นะครับ สามจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ที่ดินนะครับจะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สองไร่สามงานนะครับ สิบสอง ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายในราคายกแปลงนะครับ สามล้านสองแสนบาทนะครับ รวมค่าโอนและค่าภาษีนะครับ ราคานี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ที่ดินสร้างบ้านสวนนะครับ แต่ไม่อยากอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถตอบโจทย์ท่านได้เลยนะครับผม อยู่บรรยากาศดีๆนะครับ เงียบสงบนะครับ ไม่วุ่นวายกับใครนะครับ ที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีขนาดความกว้าง ห้าสิบสี่ เมตรนะครับ ทิศตะวันตกนะครับ มีขนาดความกว้าง สี่สิบสอง เมตร ทิศใต้มีขนาดความยาว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตร และทิศเหนือนะครับ มีขนาดความยาวนะครับ แปดสิบสี่ เมตรนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ดินโซนนี้นะครับ เพื่อปลูกสร้างบ้านนะครับ ทำบ้านสวนนะครับผมหรือทำสวนนะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือ แอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมและทีมงานนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ